ทุกอย่างบรรจบไปหมดค่ะ เพชรจ้าเผยนาทีอาม่าเสียชีวิตไทก้าเป็นแบบนี้ ต้องขอแสดงความเสียใจกับดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัยค่ะ หลังจากที่สูญเสียอาม่า ในขณะที่คนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความเสียใจกันเป็นแถว ล่าสุดนี้นะคะ ดีเจเพชรเองได้ออกมาเปิดใจค่ะ โดยบอกว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะเป็นโรคชรามากกว่า คือเป็นไปตามวัย ปีนี้ก็ แปดสิบเจ็ด แล้ว สุขภาพโอเคมาตลอด แต่ด้วยอาจจะอายุเยอะไม่ได้ออกกำลังกาย อยู่บนเตียงบนวีลแชร์มาตลอดไม่ได้ขยับ นาทีเสียชีวิต ท่านเสียชีวิตที่บ้าน ตอนนั้นเนี่ยตนกำลังดูบอลเลย ท่านเสียตอนนั้นเลย และตนก็เพิ่งจะออกไปไหว้พระพิฆเนศมาด้วย ไหว้จบท่านก็เสีย อีกอย่างไทก้าตื่นตอนตีสามครึ่ง จากปกติไม่เคยตื่นเลยนะ ก็ตื่นเวลาที่อาม่าเสียพอดี ทุกอย่างมันจบไปหมด ท่านก็หลับไปเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ